เจริญพร เราชาวพุทธบริษัท นี้อาตมาภาพพระเอกภน กตสาโรวัดคลองตะลอง ก็ได้ ทราบข่าวจากสื่อโซเชียลนะ Facebook YouTube ว่าวัดคีรีวันได้จัดบวชเณร แล้วก็ได้ดูสื่อประชาสัมพันธ์ซึ่งคณะทีมงาน นะโดยพี่บวงพี่บวก นะทำเห็นความตั้งใจที่จะทำงานเพื่อสืบพระศาสนา นะแล้วก็มีความล้ำสมัยทันยุคทันเหตุการณ์ จึงวันนี้มา เลี้ยงเพลมาถวายเพล นะแก่ลูกเณรแล้วก็มาให้กำลังใจคณะทีมงานพี่เลี้ยง พระวิทยากร นะให้เป็นกำลังในการสืบพระศาสนา ก็อยากจะเชิญชวน นะผู้ได้ รับชมรับฟังสื่อ ทางวัดคีรีวันก็ขอเชิญชวนมาร่วมเป็นเจ้าภาพสนับสนุน นะในกิจการงานพระศาสนาเพื่อสืบธรรมทายาทต่อไปมาถวายเพลนะปณะ ก็ดีนะรู้แล้วแต่เป็นบุญนะลูกเณรเรานี่เราก็ไม่รู้อนาคตอาจจะมีเณรไม่สึกบวชสืบเพื่อสืบต่ออายุพระศาสนาก็เป็นได้เพราะนั้นบุญการที่มาทำในครั้งนี้ก็ เป็นบุญมหาศาลหาที่สุดประมาณไม่ได้ ก็ขอเจริญพรอำนวยอวยชัยกับคณะทีมงานทุกๆท่านก็ขอให้ท่านมีความสุขความเจริญมีความสว่างในธรรมพุทโธโชคดีทุกท่านทุกคนเทอญ
ในนามคณะผู้บริหารโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน วัดคีรีวันประจำปีพุทธศักราช 2564 ต้องขอกราบอนุโมทนาขอบพระคุณในน้ำใจท่านพระอาจารย์เอกภน กตสาโร และท่านพระคณากร ปัญญาวุโธจากวัดคลองตาลองรวมถึง คณะท่านเจ้าภาพซึ่งประกอบไปด้วยคุณโยม นพรัตน์วรภูวดลคุณโยมประพัชยาโสมพโยมที่วันนี้ได้ มาร่วมกันถวายความอุปถัมภ์ ในการถวายภัตตาหารเพลแด่น้องๆสามเณร ในโครงการบรรพชาสามเณรภาคร้อนวัดคีรีวันซึ่ง มีจำนวนสามเณรที่เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 25 รูป ซึ่ง ทุกรูปนั้น ล้วนแต่มีความตั้งใจที่จะฝึกฝน พัฒนาตนเองอบรมบ่มเพาะ คุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมให้เกิดมีในอัธยาศัยก็ขอ ขอบพระคุณอีกครั้งนะครับท่านพระอาจารย์ทั้งสองรูปครับที่ให้ความอุปถัมภ์โครงการสำหรับ ญาติโยมสาธุชน ท่านใดที่ รับชม คลิปวิดีโอ ของโครงการผ่านทางช่อง YouTube วัดคีรีวันปากช่อง Official หรือทางเพจ ของวัดคีรีวันปากช่องประตูสู่อีสานก็เชื้อเชิญเจริญพรให้ญาติโยมได้ร่วมการอุปถัมภ์โครงการในการเป็นเจ้าภาพภัตตาหารน้ำปานะทุนการศึกษาให้แก่สามเณรในโครงการทั้งสิ้น 25 รูปโดยเฉพาะพวกเราทราบกันดีว่าในสถานการณ์ที่มีโรคไวรัสโคโรนาโควิด -19 เช่นนี้พระเณรก็ไม่ได้ออกรับบิณฑบาตก็ต้อง อาศัยแรงศรัทธาของญาติโยมทุกคนทุกท่านพุทธบริษัททุกคนทุกท่านให้ความอุปถัมภ์ในการดูแล แล้วก็ขับเคลื่อนโครงการซึ่งกำหนดก็คือเริ่มในวันที่ 17 เมษายนและ สิ้นสุดในวันที่ 30 เมษายนก็ขออนุโมทนาเจริญพร